เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟที่ผมอยากมามากที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี เพราะอะไรไปดูกันเลย นี่คือร้านที่ผมชอบมากที่สุดในอุบลเลย มาหาไดมอนด์ค่ะ
ไดมอนด์ไปหาหมอค่ะ
อ้าวแล้วคนนี้ใครอ่ะ
คนนั้นเอซี่ค่ะท้องอยู่ค่ะ
ไม่ให้จับใช่ไหมคนนี้
ตั้งแต่เป็นแม่ก็คือมองนะคะ
เอ้า อุ้ยแต่ว่าเขาก็เดินออกมานะ อุ้ยไดมอนด์ไปหาหมอเล่นกับคนอื่นก็ได้ ถ่ายให้เพื่อนดู เอาอะไรดีนะ
เสือขนมอยู่ในเก้าอี้
ตัวไหนนะ
ขนมค่ะ
ขนุน ให้จับไหมเนี่ย
จับได้ค่ะ
ให้จับไหมคะ เสียงแปด เอาอเมริกาโน่น้ำผึ้ง นี่มาดูแบบปกติค่ะแล้วเขาให้จับไหมคนนี้
หวานปกติ จับได้ค่ะแต่ต้องจับแต่หัว
คนนี้เขาตั้งครรภ์ น้อง
ต้องแต่แค่นี้
พี่ม่อนไปหาหมอเหรอ อันนี้คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
มอคค่าค่ะ
มอคค่าเราเคยเจอกันแล้ว มอคค่า มอคค่านี่ขอมือได้ไหม มอคค่าขอมือหน่อย
มอคค่าของไม่ได้แบบนี้จะได้หมด
ไดมอนด์ไปหาหมอพอดีเลย
ออกมาดูดีเลย
อ้าวเมื่อกี้ไปกินข้าวก็เลยถึงได้มา
เลือกก็เลยอุ่นน้ำ6 ชั่วโมง
โอ้ยหิวแย่เลย คนนี้อะไรนะ
โซลาสกอตติเป็นชื่อขนมค่ะ
ขนุน
ตัวสีทองชื่อมอคค่าค่ะน้องนอนข้างล่างที่ท้องชื่อเอซี่
เดซี่ เดซี่มอคค่าขนุนไดมอนด์ มอคค่าบอกมันงงอะ
คุณแม่อุ่น
น้องงงเหรอ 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 ตาเอ๋ เธอตื่นมาเล่นกันก่อนชี เธอหนุน หนุน หนุนว่างนอนเหรอ หนุนว่างนอนเหรอ สงสัยจะง่วง นอนแล้ว นอนแล้ว เธอนอนแล้วเหรอ โอ้สาโผล่ออกมาตั้งเนี่ยครึ่งตัวเขาแล้วเนี่ย
ปกติจะแบบเลี้ยวเท้าค่ะ
น้อง
คิดว่ามือลาย
น้อง
ตั้งแต่ท้องมานี่แบบเป็นคุณแม่
เป็นคุณแม่ แล้วก็เราก็จะมีลูกหลานเพิ่มเต็มบ้านเลยแบบนี้
แต่เยอะๆเลยค่ะในท้อง
แล้วเอาไว้หมดเลยใช่ไหมคะ น่ารักเนาะ เดี๋ยววันหลังพามาดูไดมอนด์อีกคนนึง คนนี้เขาเป็นคุณแม่ อยากกินอะไรก็มาสั่งเลย ตอนนี้มีโปรใหม่แล้วเดือนนี้
โอเคค่ะเป็น6แถม1ค่ะสะสมแต้ม 6 ได้
ครบ 6 รับฟรี 1แต่ว่าเดือนที่แล้วจะเป็น
2 ปีโซดา
2ฟรี 1นี่จะถ่ายให้เพื่อนดู นี่ ปึ๊บ น้อง น้องน้องจะกินกาแฟกับเราไหม ขนนุ่มมาก มอคค่าน้อยมอคค่าน้อย แต่ว่าขนุนก็เหมือนขนุนจริงๆเลย
หน้าเริ่มจะบาน
เหมือนลูกขนุน
มาแล้วเนี่ยหอมมากเลยตัวสมาร์ทแมนอย่างนี้หมู
มีผู้หญิงกี่ตัวคะ
มีเดซี่คนเดียวเลยค่ะ
อ๋อแล้วมันก็เป็น
ก็คือพ่อของเดซี่
อ๋อ ขนุน
ตัวจากไทยแล้ว
อ๋อ ก็คือขนุนคนเดียวเลย อุ้ยหูเขาวันนี้มากเลยอะ เป็นแบบแข็งๆดึงๆน้องทำไมน้องนอนดีจังเลย น้องนอนดีมากเลย อ๋อเราไปจับเธอใช่ไหมเธอก็เลยเลียใช่ไหม ใช่ไหมเธอก็เลยเลียใช่ไหมเธอก็เลยเลียใช่ไหมล่ะ ง่วง